คำเตือนก่อนใช้สมุนไพรควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือหมอสมุนไพรตามที่อยู่บ้านท่าน ผู้หญิงมีครรภ์ห้ามรับประทาน ด้วยความปรารถนาดีจากเสน่ห์มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับผมเสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องคือเก้า เข้าโคกเข้าป่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพร ดีๆคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เพื่อมีพี่มีน้องสิได้นำเอาไปใช้ เพื่อมีพี่มีน้องสิได้นำเอาไปถึกโตยาเนาะพี่น้องเนาะวันแล้วก็เลาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องมา ครับผม มื้อนี้เข้าโคกเข้าป่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพรบำรุงกำลังอย่างดีพี่น้องมาเนี่ย เดี๋ยวสิหาสมุนไพรดีๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง นี่เข้าโคกเข้าป่าอันนี้ น่าจะเป็นจานแดงพี่น้องตัวนี้ จานแดงหรือกาวเครือแดงพี่น้อง ต้นมันละใหญ่ก็สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งสมุนไพร ที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะนี่คือสมุนไพร ที่สิตามหามื้อนี้พี่น้อง เพิ่นสามารถช่วยบำรุงกำลังเขาได้อย่างดีพี่น้องนี่ พี่น้องนี่ สมุนไพรที่ว่าพี่น้องคือต้นนามหันเด้อพี่น้องนะ เพิ่นสามารถช่วยบำรุงกำลังเขาได้อย่างดีพี่น้องต้นนามหัน เป็นเถาวัลย์เด้อพี่น้องเด้อเถาวัลย์กึ่งต้นไม้กึ่งเถาวัลย์พี่น้องนี่ มันเป็นอะไรหนามเพิ่นมีอะไรมีหนามมีหยังบ่ ถ้า ง่าน้อยของเพิ่นก็เป็นแบบนี้พี่น้องนี่ เป็นหนามแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อหนามเกาะคนนี่พี่น้องเจ็บนี่ แต่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งใบมันพี่น้อง นี่คือใบของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อใบหนามหัน คล้ายๆใบผักสะอมพี่น้องคล้ายๆใบผักสะอมแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มีก้านกิ่งก้านสาขาออกมามีหนาม ทุกทิศทุกทางหนามเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมใบหนามหัน แต่มีประโยชน์พี่น้อง ช่วยบำรุงกำลังเฮาได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย ช่วยบำรุงกำลังเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นน้อยมันพี่น้องทางนั้น นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ พี่น้องนี่คือหนามหันพี่น้อง แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่ เป็นหนามนี่พี่น้องผู้เป็นป่าเป็นหนามนี่พี่น้องนะ แต่สรรพคุณเพิ่นสุดจริงพี่น้องเข้าไปในหนามเกาะพี่น้องนี่ มีแต่หนามพี่น้อง เพิ่นสิเกาะแข้งเกาะขาเกาะคนเกาะหันหันเกาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผมให้สังเกตเบิ่งให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้นหนามหันนี่สิมี หนาม ทุกทิศทุกทางบ้องหันบ้องนี่มีเบิดหนาม เดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณสู่ฟังนะพี่น้องเด้อครับผมนี่สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถากออกมาแล้วสิเป็นแบบนี้ขาวๆแบบนี้พี่น้อง แต่หนามนี่เต็มต้นพี่น้องนี่ จับแห้งบ่ได้พี่น้อง นี่เขาเรียกหนามหันพี่น้องเลย จับแห้งบ่ได้ สรรพคุณเพิ่นมีอย่างแน่หนามหันนี่ สรรพคุณเพิ่นสามารถเอาไปดองเหล้าแก้ปวดเมื่อยได้อย่างดีเลยพี่น้องเด้อแก้ปวดเส้นแก้ปวดเอ็น แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายพี่น้อง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย สามารถช่วยบำรุงกำลัง ท่านหญิงท่านชาย ที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรง หรือร่างกายบ่แข็งแรงหรือคนธาตุลมนั่นแหละพี่น้อง ช่วยสู้กำลังเขาได้อย่างดีพี่น้องต้นหนามหันตัดเอาท่อนเพิ่นนี้ เอาไปประมาณจักกำมือนึงต้มกินเลือกเข้ากับยาตัวอื่นเช่นโดบุรุล่มมากกระทืบลง กำลังเสือโคร่ง กาวเครือแดงหมดนะพี่น้องเออ เอาไปต้มอยู่ต้มกินจะช่วยแก้ปวดเมื่อยได้อย่างดี เพิ่นยังสามารถช่วยแก้อัมพฤกษ์อัมพาตเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อต้นหนามหันนี่เด้อ แก้อัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเอ็น พี่น้องเอ้ย กระดูกทับเส้น แก้ปวด หัวเข่า แก้ประดง เลือดประดงลมพี่น้องตัดเอาไปเลย ต้มอยู่ต้มกินสามารถช่วยแก้ประดงเลือดประดงลมได้อย่างดีพี่น้อง ต้นของเพิ่นนี่รสขมเด้อพี่น้องนะมีรสขม ต้มกิน ก้อนอาหารนะพี่น้องเด้อเศร้าแรงเศร้าแรงเด้อพี่น้องเด้อ จะซอยแซ่แก้ปวดเมื่อยตามเส้นตามเอ็นเฮาได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย ใบของเพิ่นนี่ คล้ายๆใบส้มป่อยเด้อพี่น้องเด้อใบของเพิ่นคล้ายๆใบส้มป่อย ใบของเพิ่น แต่หนามหันนี่ใบของเพิ่นเนี่ยจะออกสีเขียว ใบส้มป่อยจะออกสีแดงๆจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ยังสามารถแก้ไข พี่น้องเอ้ยสามารถแก้ไขส่วนเอารากของเพิ่นนะต้มอยู่ต้มกิน เนื้อไปฝนกินแก้ไขทับฤดูเด้อพี่น้องเด้อ แก้ไขทับฤดูได้อย่างดีให้ท่านสังเกตเบื้องต้นของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหนามทุกทิศทุกทางทุกหม่อง จะมีแต่หนามพี่น้องทั้งพุทธก็มีแต่หนามผู้ อันนี้ก็มีแต่หนามนี่พี่น้องนี่ เอาไผร่างกายอ่อนเปลี้ยเพลียเพลียแรงหรือธาตุลมทั้งหญิงท่านชาย กำลังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงทำการมานานเนาะพี่น้องเนาะ สู้การสู้งานบ่ได้ เมื่อยล้าแห้งให้ตัดเอาไปต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อร่างกายท่านสิได้ดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะพวกพี่น้องมีแต่น้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ ให้สังเกตเบิ่งดีๆตามใบตามยางของเพิ่นนี้ ก็มีแต่น้ำพี่น้อง เอาสมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้บางคนกินแล้วก็หายเร็ว บางคนกินแล้วก็หายซ่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่ร่างกายของคนเนาะพี่น้องเนาะ แม่นเบิดแหละพี่น้องนี่ หนามหัน บำรุงกำลังสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ กินสมุนไพรแล้วก็ให้ขอให้ท่านอยู่ดีมีแห้ง อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้สุขภาพแข็งแรง ทุกท่านเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย